ลูกจากไกลไม่ทิ้งไรควักเป็นรอยพ่อแม่ร้องต้องคอยเหมือนเช่นเคย ประวันก่อนฉันเคยฟังมาทางแรงอย่างนี้นะเดินทางมาเหมือนอย่างจะเลย คนวีปากคนวิจารณ์คนก้าวก้าวจังเลยกำนองเคยซ้ำแซง เปียปางใดมา แต่สิ้นจิตจิตนี้มาจากเนเวกาตูเกตแนวในไพรปรึกษา น้องต้องการจะมาตายที่ได้ปาพยากามันกินที่น้องยอมสิ้นใจ โอกาสดีมาประสบกับคุณทั้งสองคุณนำน้องรีบพามาได้เลย ให้อาจารย์แก่ได้แพร่ให้ไปทั้งร้อนใจเวได้ เตียเลยจำนั้น พี่ก็5 ปีกว่าแล้วนะหนูนุ้ย
ครับครับครับ
ที่ผมมาอยู่ที่นี่
ครับครับ
คือวันก่อนผมเป็นโรคหน้าเบนเปื่อยพองหมดทั้งเรือนร่างหนูนุ้ย
ครับ
รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ครับ
ประชาชนชาวนครเวียงสวรรค์ก็วิจารณ์กันอย่างหนาหูว่าผมนี่เป็นรัฐทายาทที่มีเสนียดจัญไรที่สุดในเชื้อวงศ์และบรมวงศ์นี้
ครับ
ผมหนีไม่ได้หรอกนุ้ย
ครับ
นุ้ยรู้หรือเปล่าผมหนีมาทำไม
ครับ ครับเป็นไม่มีร่วมนะ
ผมหนีมาเพื่อมันตายหรือไหม ตอนนี้มาเพื่อมันตายถูกต้อง ผมตั้งแต่วันนี้ไม้เสือมันกินในที่ในป่าเป็นนี่ไม้เสือคบใช่ แต่ก็เป็นโอกาสเหมาะก็ดีนะที่มาเจอพวกคุณทั้งสองคนคุณซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดนั่นเนี่ยผมนครนายเจงนี่เป็นลูกศิษย์วัด ที่กิจวัตรประจำวันผมนครนายเจงก็คือออกเก็บร้อยดอกไม้มาจานสันกบชั้น ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งขณะที่บอกผมนครนายเจงเก็บร้อยดอกไม้ก็จนเพลินกับบังเอิญบอกผมได้ยินเสียงมิ้น มิ้นมันดังเหมือนลูกตัดแต่ก็จุดไหว้คงนั่นแหละ
มันไม่ดังเหมือนลูกตัดแต่เราได้ยินมาเนี่ย
เราได้ยิน
ทีนี้คุยถามดีว่ามึงได้ยินมิ้นได้ยินทางไหน
ได้ยินทางหูนี่ ได้ยินทางหู
ปะ ได้ยินทางหูได้ยินนั้นก้าวทางหูเลยนะ ได้ยินลูกตัดได้ยินลูกโผได้ยินเสียงกูร็อกอะไรนั้นได้ยิน แต่ว่าถ้าก้าวต่างหูกันก็ไม่อยากว่าได้ยินก็อยากว่าได้รสได้กลิ่น ถ้าก้าวต่างปากก็อยากว่าได้กินเลย ถ้าก้าวต่างตาอยากว่าได้ยินมิ้นเดี๋ยวคลานอยู่เลยนะ
ได้ยินได้ฟังได้เหยียดแม่ได้ก็ตามใจกูพูดตุ่มไม่ใช่กูพูดไข่ ตุ่มไปแล้วถ้าก้าวอู้ไก่ก็ได้ไม่ก้าวอู้ไก่ไปเจ้าก้าวอี้แม่ไก่ก็ไม่จะได้นะ
พอเราจำเล่นน่าชัดกันตรงนี้
ทีนี้เมื่อพวกเราได้ยินมิ้นเอาแล้ว แต่รู้สึกว่ามิ้นนี้มิ้นนักมิ้นแน่นมิ้นคนไม่ใหญ่มิ้นจัด กับผมทุกคนนายเจงข้าไปเลยน้องนางวงนางมิ้นมิ้นอยู่กับป่าเดินมิ้นมาวัดอาจารย์รักษาแบบนั้นเนี่ย อาจารย์ท่านก็เก่งมากนะหนูน้อยครับ ขนาดแพทย์แผนปัจจุบันที่จบปริญญาการแพทย์มาจากต่างประเทศก็ไม่สามารถรักษาแผลเปื่อยก็ไม่หายได้ อาจารย์รักษาปุ๊บหายปั๊บรอยแผลก็ไม่มีครับ อาจารย์ใจเครื่องสมุนไพรล้วนๆใช่ อาจารย์เครื่องสมุนไพรมาเลือกกันไหมอาจารย์ถูกต้องครับ ประเดี๋ยวนี้คุณตั้งเกตว่าคนไข้ก็มารักษาที่วัดก็ต้องไป
ได้ไหม